ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ฮามันยกเคสโดให้บาเยิร์นชั่งน้ำหนักเรื่องเลวานดอฟสกี้นะ โดยงานนี้ทางดิทมาร์ฮามันยกเคสของคริสเตียโน โรนัลโดเป็นตัวอย่างให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกชั่งน้ำหนักในการพิจารณาเรื่องการทำข้อตกลงใหม่ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ โดยดิทมาร์ฮามันนะฮะอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีแสดงความเห็นถึงอนาคตของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โดยยกเคสของคริสเตียโน โรนัลโดเป็นตัวอย่างให้ทางบาเยิร์นมิวนิกพิจารณาว่าจะขยายสัญญากับกองหน้าทีมชาติโปแลนด์เกินกว่า 2 ปีหรือไม่จากการเปิดเผยของโกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยเลวานดอฟสกี้เหลือสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นะฮะ โดยมีการรายงานว่ากองหน้าชาวโปแลนด์คนนี้ต้องการจะย้ายออกจากทางมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับทางบาร์เซโลนานั่นเอง โดยขณะเดียวกันยังไม่มีการรายงานใดๆมาว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะต้องสูญเสียหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกหรือไม่ เนื่องจากทีมเสือใต้นั้นยังไม่เดินหน้าเจรจาเกี่ยวกับการทำข้อตกลงกันใหม่กับทางเลวานดอฟสกี้ที่มีข่าวว่าต้องการสัญญามากกว่า 2 ปี ซึ่งฮามันนั้นกล่าวถึงประเด็นดังกล่าวว่าทีมดังแคว้นบาวาเรียต้องชั่งน้ำหนักจนกว่าจะตัดสินใจ อย่างไรก็พร้อมยกเคสโรนัลโดกองหน้าวัย 37 ปีของแมนยูเป็นตัวอย่างในครั้งนี้ กับเลวานดอฟสกี้นั้นคุณต้องรู้ว่าเขาต้องการมากกว่า 2 ปีหรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าคุณต้องคิดถึงมัน เมื่อสิ้นสุดสัญญาเขาจะอายุเกือบ 37 ปี คุณคงจะเห็นโรนัลโดว่ามันยากขึ้นตามอายุอยู่แล้ว ฮามันคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่ายกเคสโรนัลโดเนี่ยในความหมายของว่าจะให้เขาเนี่ยย้ายมาอยู่กับแมนยูหรือว่ายกฝีเท้าของทางโรนัลโดให้ได้เห็นครับ เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ เปแอสเชเต็งหามคว้าป็อกบาเข้ารังในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะถูกสื่อฝรั่งเศสยกเป็นตัวเต็งสำหรับการได้ปอลป๊อกบาไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าโดยสัญญาของกองกลางวัย 19 ปีรายนี้กับทางแมนยูนั้นกำลังจะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้แม้ที่ผ่านมาปีศาจแดงจะพยายามเจรจาตัวแทนนักเตะแต่กลับไม่เป็นผลบวกกับการรายงานที่ระบุเลยว่าสโมสรดังของอังกฤษนั้นทำใจแล้วที่ต้องแยกทางกับนักเตะเอาไว้แล้วซึ่งล่าสุดทางฟุชแมคคาโต้เผยว่าเปแอสเชที่นำมาโดยเลโอนาร์โดผู้อำนวยการการกีฬาได้เข้าพบป็อกบาเป็นการส่วนตัวเพื่อจะหารือและก็ลงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเสนอของทีมดังจากกรุงปารีสในครั้งนี้ ทั้งนี้สื่อจากแดนน้ำหอมเผยแล้วว่าแข้งทีมชาติฝรั่งเศสพร้อมย้ายไปเล่นในลีกเอิงแม้ที่ผ่านมานั้นจะได้รับความสนใจจากทางจูเวนตุสแต่ทางบ้านลายก็ไม่พร้อมจะดึงอดีตนักเตะกลับไปหน้าบอลนี้ส่งผลให้ทางเปแอสเชนั้นกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวป็อกบาไปครองเพราะจ่าฝูงลีกเอิงพร้อมจ่ายเงินตามที่ตัวแทนนักเตะเรียกร้องมาในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ป๊อกบ้านะฮะยังไงยังไงก็ยังเนื้อหอมอยู่วันยังค่ำนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซัมเมอร์นี้ย้ายอย่างแน่นอนโรมาโน่ยันแมนยูหวังกระชากวิญญาณนูเยสมาเสริมคมนะ โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแมนยูอยากได้ตัวดาวินนูเยสดาวยิงฟอร์มร้อนเบฟิก้ามาร่วมก๊วนพร้อมฟันธงนักเตะย้ายทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ต้องมีเงินสดนะฮะเฉียดประมาณ 3,000 ล้านบาทมาแลกนะจ๊ะ โดยงานนี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลชื่อเชื่อถือได้เผยแล้วว่าแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหนึ่งในบรรดาสโมสรที่กำลังให้ความสนใจในการจะคว้าตัวดาวินนูเยสกองหน้าคนเก่งของเบนฟิก้ามาเสริมทัพ โดยการนี้หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยวัย 22 ปีทำผลงานได้แจ่มสุดๆนะฮะโดยกระทุ้งไปแล้วถึง 31 ประตูจากการลงเล่นในกับทางเหยี่ยวลิสบอนรวมทุกรายการ 36 นัดจนกลายเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรระดับท็อปของยุโรปและล่าสุดนั้นโรมาโน่ระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวมาว่าปีศาจแดงคือหนึ่งในนั้นขณะที่นูเยสก็เตรียมจะอำลาถิ่นเอสตาดิโอดาบรุชช่วงซัมเมอร์นี้ที่ราคาอยู่ที่ 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,960 ล้านบาทซึ่งดาวินนูเยสจะย้ายออกจากทางเบนฟิก้าในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวประมาณราว 80 ล้านยูโรตอนนี้เอเจนต์คนใหม่ของเขานั้นเตรียมที่จะเข้าไปคุยกับหลายสโมสรระดับท็อปแล้วเพื่อสอบถามถึงโอกาสในการคว้าความเป็นไปได้ต่างๆในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าแมนยูได้มีการพูดถึงชื่อของเขาเป็นการภายในซึ่งอาร์เซนอลก็เคยต้องการเขาเมื่อช่วงเดือนมกราคมเช่นเดียวกับทางเวสต์แฮมแต่ตอนนั้นดาวินไม่ได้อยู่ในสถานะที่พร้อมถูกขายหรอกนะ แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทุกอย่างลงตัวแล้วแมนยูประกาศแต่งตั้งเทนฮากกุนซือใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้า โดยงานนี้สาวกผีแดงคงดีใจกันไม่ใช่น้อยเมื่อทางสโมสรใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศนะฮะแต่งตั้งเอริกเทนฮากกุนซือทีมอาแจ็คให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากเคลียร์ค่าสัญญาได้อย่างลุล่วงก่อนในครั้งนี้ โดยทีมลูกหนังแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดตกเป็นข่าวตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะว่าตัดสินใจมอบเก้าอี้นายใหญ่คนใหม่ให้กุนซือชาวดัตช์รับช่วงต่อจากทางราล์ฟ รังนิกในช่วงซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนอยู่แล้วแม้พวกเขาจะมีตัวเลือกอย่างทางมาริซิโอ โปเชติโน ชูเลน โรเปเตกีและก็หลุยส์ เอนริเก้อยู่ในข่ายได้รับการพิจารณาเช่นเดิมเช่นเดียวกันในครั้งนี้ กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 11 เมษายนฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวมาว่าแมนยูมีกำหนดประกาศแต่งตั้งเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาอย่างแน่นอนอยู่แล้วในช่วงสัปดาห์หน้า หลังตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญา 1.7 ล้านปอนด์หรือราว 72 ล้านบาท ซึ่งทำให้ทีมยักษ์ใหญ่จากทางลีกกังหันลมนั้นไม่อาจจะขวางทางได้ โดยเป็นที่คาดกันว่าเทนฮากต้องยอมตกลงรับข้อเสนอทำหน้าที่แทนที่ราล์ฟ รังนิกกุนซือขาดตาทัพและก็สโมสรจากทางพรีเมียร์ลีกเจรจากับทางอาแจ็คได้อย่างลุล่วงแล้ว โดยสื่อเจ้าดังกล่าวรายงานโดยอ้างอิงถึงข้อมูลแหล่งข่าวในครั้งนี้ ซึ่งต่อกรณีที่มีการลือกันว่าแอร์แบร์ซิกมีแผนฉกเทนฮากไปจากทางแมนยู โดยมีฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกโน้มน้าวใจนายใหญ่อาแจ็คคนนั้น ฟริชยาเซนผู้สื่อข่าวของโวเบตอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อดัชยืนยันแล้วว่าเป็นข่าวที่เหลวไหล เนื่องจากทีมลูกหนังของบุนเดสลีกายังพอใจกับผลงานของกุนซือโดมินิโก เตเดสโตในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้จริงแท้แน่นอนเตรียมเฮกันได้เลยสาวกผีแดง ขอให้การมาของเทนฮากทำให้แมนยูเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นครับ เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ ปากพาซวยจริงๆ บรูนี่สอนโดนลงโทษหนักหลังชี้หน้าด่ากรรมการชุดใหญ่ในเกมลีกรองของอังกฤษ โดยงานที่ทางอดีตดาวยิงปีศาจแดงอาจจะถูกแบนห้ามคุมทีมในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นหลังจากที่เขานั้นวัดฝีปากกับผู้ตัดสินในเกมลีกรองของอังกฤษ โดยงานนี้นะผมทางภายหลังจากเกมที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ บุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางโซนตีซิตี้ 1-2 ในเกมที่ 41 ของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังสิ้นเสียงนกหวีดเวนบรูนี่กุนซือทัพแกะเขาเหล็กก็เดินปรีเข้าไปหาผู้ตัดสินพร้อมกับโวยวายอย่างหนักเนื่องจากผู้ตัดสินไม่เป่าให้จุดโทษกับทีมของเขาในช่วงท้ายเกมและก็มีการรายงานข่าวมาว่าและวาจาดังกล่าวนั้นดุเดือดไม่ใช่เบา ล่าสุดทางซันสปอร์ตนะฮะสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA กำลังตรวจสอบกับเหตุการณ์ดังกล่าวตามการแจ้งการรายงานของผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวให้พิจารณาคำพูดของรูนี่และก็มีความเป็นไปได้มาว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะถูกแบนห้ามคุมทีมในช่วงสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ซึ่งในเวลานี้ทัพแกะเขาเหล็กนะฮะกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตอย่างหนักมาตลอดทั้งซีซั่นหลังจากที่ถูกลบแต้มในช่วงต้นซีซั่นมากถึง 21 แต้มจากการที่สโมสรล้มละลายและในเวลานี้รั้งอันดับที่ 23 รองบ๊วยมีทั้งหมด 28 แต้มตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ 9 แต้มและเหลือการแข่งขันอีก 5 เกมสุดท้ายเท่านั้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมพี่หมูบรูนี่นะฮะโดนซะแล้วนะฮะผมงานนี้คงจะไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและจะลงโทษแบบไหน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ